รู้ นะเลิกหลงให้รู้นะรู้แล้วก็จะเลิกหลง แต่คนเราบางครั้งก็หลงบ้างรู้บ้าง ฉันก็ เราต้องการแต่รู้อย่างเดียว รู้คือได้สติ หลงคือ ประมาท ซึ่งความหลงนี้จะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ความหลงนี้จะออกมาจากความรู้ ความรู้ ก็ออกมาจากความหลง ฉันแยกกันระหว่างความหลงความรู้ เมื่อรู้ก็ไม่หลง เมื่อหลงก็ไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้แล้วก็ไม่หลงนะแต่ถ้าหลงแล้วก็ไม่รู้ ฉะนั้นให้เรารู้นะต้องการตัดสินใจที่จะรู้ เพราะว่าคนเราตัดสินใจที่จะหลงเป็นส่วนมาก นะ แต่ความหลงนั้นจะนำมาซึ่งกัน ไปตามอารมณ์ ตามความรู้สึก ไปตามความนึกคิด ไม่สามารถอยู่อย่างประคองสติได้ การประคองสติก็คือให้รู้ รู้แล้ว ไม่หลง แต่ถ้าหลงแล้วเนี่ย จะไปจมแช่อยู่กับอารมณ์ที่กำหนัดบ้าง ขัดเคืองบ้าง ลุ่มหลงบ้าง มัวเมาบ้าง ซึ่งมันจะเกิดความเสื่อมโทษทุกข์ คืออารมณ์ค้าง เสียใจนะ มันค้างคาใจมันคิดติดในสมองเวทนาจะแก่กล้า คือหมายความว่าถ้าอยู่ในหัวก็ปวดหัว อยู่ในใจก็ปวดใจ อยู่ในอารมณ์ก็อารมณ์ไม่ดี อยู่ในความรู้สึกก็เสียความรู้สึก ท่านจึงบอกว่าให้เรา รู้ รู้ไม่หลง ถ้าเราหลงเมื่อไหร่ก็ อาการต่างๆเกิดขึ้นมากมาย จนเหตุให้เกิดความเจ็บตัวเจ็บใจ หรือว่าทุกข์กายทุกข์ใจ หรือว่าเกิดเวทนามากเกินไป เป็นเหตุให้เกิดความไม่สบายใจสบายตัวขึ้นมา ความไม่สบายตัวไม่สบายใจเนี่ยเกิดจากการที่เราอารมณ์ค้างเป็นส่วนมาก ท่านจึงให้เรารู้ นะรู้ไม่หลง เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ได้สติ นะเป็นการฝึกสติ ให้เราอยู่ด้วยสติมีสติอยู่ตลอดเวลา แต่บางครั้งเมื่อมันมีไม่ได้ตลอดเวลามันก็จะหลงนะจึงใช้คำว่าหลง รู้หลงหลงรู้อย่างนี้ก็คือไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้เราก็จะหลง หลงกำหนัดขัดเคืองมัวเมาไป จดจ่อจดจ้องกับการดูรู้ฟัง ในการมองการฟังการดูการดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสใน สัตว์ไปบุคคลบ้างในวัตถุธาตุต่างๆบ้าง เกิดขาดขาดการสำรวมระวังก็เรียกว่าขาดสติ ฉะนั้นเราก็เลยต้องรู้นะต้องรู้ตัดสินใจที่จะรู้อยู่สม่ำเสมอ อยู่เป็น ระยะระยะหรือว่าอยู่จนเป็นนิสัย รู้จนเป็นนิสัย รู้จนเป็นความเคยชิน เมื่อรู้จนเป็นนิสัยจนเป็นความเคยชินแล้วความรู้นั้นก็จะ เกิดจักษุเกิดญาณเกิดปัญญาเกิดวิชาเกิดแสงสว่างเกิดนิพพาน แต่หลงแล้วมันก็จะเกิดตรงกันข้ามคือความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ เวทนาตัณหาเกิดขึ้นให้เกิดอุปทานเกิด ทิฏฐิขึ้นมา นั่นก็เลยเลิกหลง เลิกหลงไม่รู้เลิกหลงไม่รู้ ให้รู้ดีๆรู้ เบาๆรู้สบายๆรู้ง่ายๆเพราะการรู้นี่มันจะรู้แบบง่ายๆรู้แบบเบาๆรู้แบบสบายๆ รู้แบบไม่กดไม่เก็บ รู้แบบไม่ ปรุงแต่งนะรู้แบบ รู้แล้วแล้วไปนะรู้แล้วแล้วไป รู้แบบสักว่า รู้ รู้แบบสักว่ารู้รู้แบบไม่ยึดติดรู้แบบไม่กังวลไม่กลัวไม่ห่วง รู้แบบไม่สะสมนะไม่หมกมุ่นไม่ผูกพัน รู้แล้วแล้วไปรู้แล้วก็ปล่อยวางรู้แล้วก็ไม่ยึดติด ไม่ยึดติดความไม่รู้ไม่ยึดติดความไม่รู้ไม่กังวลความไม่รู้ไม่ห่วงกับความไม่รู้ เราคิดถึงแต่รู้นะคิดถึงแต่รู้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 อยู่ตลอดเวลา เมื่อเรารู้อยู่ตลอดเวลาแล้ว มันก็เหตุให้เกิดมีสติมากขึ้น มีสติได้สติ แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันหมดสติหมดปัญญา จึงให้มีสติให้มีปัญญาโดยการรู้ นะเมื่อรู้ไป บ่อยๆนานๆมากๆเข้ามันก็เกิดสติเกิดปัญญา มีสมาธิ แต่ถ้าเรา ไม่รู้มันจะเสียสมาธิขาดสติและหมดปัญญาในที่สุดเพราะความ กำหนัดโดยการเสพกามโดยการพยาบาทโดยการ
มันคือเจ็ดนาฬิกา
กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกบ้างการเบียดเบียนบ้าง เพราะว่าเรามัวแต่ ไม่รู้ ฉันให้รู้ โดยทั่วถึง ให้รู้นะให้รู้ดีๆ เมื่อรู้ดีๆแล้วสิ่งที่ไม่ดีคือการขาดสติเสียสมาธิและหมดปัญญาก็หายไป เหลือแต่การเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้มีปัญญา ฉะนั้นให้รู้นะรู้ดีๆ รู้สม่ำเสมอรู้ไปเรื่อยๆ รู้แบบ ไม่ต้อง อะไรมากรู้แบบไม่อะไรกับอะไรนะรู้แบบตัดสินใจที่จะรู้ละ รู้แบบไม่อะไรกับอะไร รู้แบบไม่อะไรกับอะไรรู้แล้วไม่หลงรู้รู้แล้วไม่ ยึดติดในความไม่รู้ กันเราเคยชินกับความไม่รู้มันก็เลย แกะ ออกหรือว่าลอกออกจากความไม่รู้ได้ ยากแต่ก็ต้องทำเพราะว่า รู้ นะจะช่วยให้เรารู้ตัวนี้เรียกว่าอัญญานะช่วยให้เรา เลิกขาดสติเลิกขาดสมาธิเลิก หมดปัญญาได้ เพราะคนเราทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งมันทำทำไปแล้วก็หมดปัญญาที่จะทำที่จะพูดที่จะคิด ที่จะมีเป็นได้หรือว่าหมดปัญญาที่จะ เกิดเสียสมาธิไม่มีสมาธิ หมดปัญญาก็เกิดโมหะเสียสมาธิก็เกิดโทสะ หรือขาดสติก็เกิดราคะได้ ท่านจึงให้เรามีสติมีสมาธิราคะโทสะโมหะจะได้ไม่ครอบงำ ไม่ทำให้เราต้องเครียดหรือว่ากดดันหรือเก็บกดหรือวิตกกลัวห่วง ในสิ่งใดๆฉันให้รู้รู้อยู่เสมอ รู้อยู่ นะรู้อยู่ดีๆ เมื่อเรารู้ไป มันเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบด้วยแหละเป็นสิ่งที่เรา ควรจะทำให้รู้ เมื่อรู้แล้วมันไม่ทำผิดไม่คิดผิดไม่พูดผิดไม่ตัดสินใจผิด เพราะเราตัดสินใจถูกแล้วเราคือตัดสินใจที่จะรู้ก็จะคิดถูกพูดถูกทำถูก คิดที่ออกจากกามไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่พูดปดคำหยาบเพ้อเจ้ออะไรไม่พูดไม่ทำร้ายไม่ว่าร้ายไม่กล่าวร้าย ไม่ฆ่าไม่รักไม่ประพฤติผิดในกามไม่เสพของมึนเมา อันนี้ก็เกิดจากการที่เรารู้ รู้ รู้นี่เรียกว่ายิ่งกว่ารู้สายิ่งกว่ารู้ความยิ่งกว่ารู้ผิดชอบชั่วดี แต่รู้ตัวนี้มันเป็นรู้ด้วยสติ นะรู้แล้วเกิดสติรู้แล้วเกิดสมาธิรู้เกิดปัญญา ฉันให้ทุกคนรู้นะรู้ ยิ่งกว่ารู้นะรู้ไปมากๆ เคยชินกับการรู้นะถูกฝึกมาให้รู้นะฝึกมาให้รู้เราต้องถูกฝึกมาให้รู้ ถ้าเราไม่ถูกฝึกมาให้รู้เราก็จะเป็นไปอย่างอื่นเสียซึ่งมันไม่ใช่ทาง ที่ดีไม่ใช่ทางที่จะหลุดจากความไม่รู้ งั้นเราก็ฝึกนะฝึกให้รู้เราต้องถูกฝึกมาให้รู้ เมื่อถูกฝึกมาให้รู้เราจะเกิดการสำรวมเกิดความอดทนขยัน หมั่นเพียรมีศรัทธา มีความเพียรอยู่สม่ำเสมอถอนความพอใจและความไม่พอใจ ในความในโลกในอารมณ์ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆได้ ก็ภาวนา นะภาวนา รู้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  รู้ไปเรื่อยรู้เห็นรู้เห็นรู้เห็นไปเรื่อย เมื่อรู้เราถูกเห็นรู้เห็นไปเรื่อยนะรู้ได้รู้ไปเรื่อยรู้ได้สัมผัสไปเรื่อยๆ เมื่อเรารู้เราเห็นเราสัมผัสรู้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันเกิดความคุ้นเคยความเคยชินมันก็จะมีปัญญาอยู่สม่ำเสมอ มีสมาธิอยู่สม่ำเสมอมีสติอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ช่วยให้เรารอด รอดปลอดภัย จากมารจากเจ้ากรรมนายเวรจากกิเลส จากโทษจากทุกข์จากวิบากต่างๆได้ดี ฉะนั้นรู้นะรู้ไปเรื่อยๆรู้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  รู้แล้วรู้อีก รู้สม่ำเสมอรู้ดีๆ รู้แล้วก็คลี่คลายผ่อนคลายไป รู้แล้วคลายออกรู้แล้วก็หมดโทษหมดทุกข์ รู้ว่าก็ดีเองนะให้เรารู้เองอย่างนี้ เมื่อเรารู้เอง รู้อยู่แล้ว รู้อยู่ดีๆ มันก็จะดีกับชีวิต มันก็จะดีกับตัวเอง ทำให้รู้อยู่ รู้แล้ว รู้เอง รู้ดี ให้เรารู้ๆกันทุกคนนะ รู้รู้อยู่ทุกคน สุขังเสติ